ภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพัดวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีเป็นพระมิ่งพระขวัญมีกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพระราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ตั้งตระหง่านวิจิตรเป็นเมืองหลวงชาวประชาทั้งปวงตั้งมั่นในศีลธรรมบวรพระพุทธศาสนาอันเป็นหลักธรรมตั้งแต่พุทธกาลสืบกันมามีจนถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจของทวยชนผืนแผ่นดินแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองหลวงราชอาณาจักรไทยรัตนโกสินทร์ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ตั้งสถิตแห่งความร่มเย็นเป็นผาสุกอยู่ทุกสถานอันมีสืบมานานนับพันปีด้วยประการฉะนี้ ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาชูช่วยอำนวยผลขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากลจงมาลดลชูช่วยอำนวยชัยขออัญเชิญองค์อินปินดาวดึงสาจอพลอยเทพเทวาทุกสถานวิมานใหญ่โปรดเสด็จจากฟากฟ้ามาเร็วไวเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยานขออัญเชิญองค์พระพรหมาผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิพระพรชัยในสยามเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาธรรมทั้งโลกสามต่างสยมนบประนมขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นประถมคันว่าได้เลิกดีที่อุดม เป็นบาท มงคลเลิง ขอเปิดใจ พุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทยิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทยิโอมเปิดมหาเปิดพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลกธาตุพระพุทธเจ้าย่างบาทโลกธาตุบังเกิดข้าพเจ้าพ่อพราหมณ์จะใช้มหาเวทองค์การมาเปิดสิทธิชัยยะชัยมังคลมหามิ่งมงคลจักไร่บนองค์การพระคาถาสหัสเนโตเวิโททิพจักขุงวิโสทยิวิเศษวิโสนโมพุทธายะโอมนะโมพระมาสิวนารายณ์ขอเลิกชัยเบื้องบนเปิดทั้งสี่จตุรทิศเปิดทั้งแปดทิศเปิดทั้งสิบทิศเปิดสิบเก้าชั้นฟ้าเปิดสิบหกชั้นพระมาเปิดสิบห้าชั้นภูมิเปิดยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณีเปิดสิบสี่ภูมิเมืองบาดาลเปิดสิบสองภูมิพระแม่คงคาเปิดฟ้าเปิดภูมิเปิดคงคาเปิดธรณีเปิดบายสีเปิดบัตรพลีเปิดเครื่องบวงสรวงเปิดเลิกเปิดเวลาเปิดยาตรายามดี องค์พระเสา ขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรงทองชัยศรีสวัสดีชัยราโภนะโมพุทธายะสิทธิมังคละเปิดเปิดเปิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเอสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาเอสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาเอ สัมพุทธัสสะ สัมมัน ตาจักวาลีสุ อันตรา